ทุกๆ จินตนาการของคุณสามารถสร้างสรรค์ได้ด้วยงานแอนิเมชัน
โซเชียลมีเดียบ่ได้ยากอย่างที่คุณคิดนะครับ เข้ามาเรียนกับผมนะครับ
หากคุณรักการถ่ายภาพ ที่นี่ สาขาสื่อดิจิทัล สร้างสรรค์งานถ่ายภาพให้คุณ
การสื่อสารของคุณจะน่าสนใจมากขึ้นได้ด้วยมัลติมีเดีย
ทุกวันนี้โลกเปลี่ยนแปลงเร็วนะครับ การศึกษาก็เปลี่ยนแปลงไป ที่นี่วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม หลักสูตร สาขานิเทศศาสตร์สื่อดิจิทัล จึงไม่ได้จำกัดการเรียนรู้อยู่แค่กรอบสี่เหลี่ยมเล็ก ๆ แต่เราขยายกรอบการเรียนรู้ให้กว้างใหญ่ออกไป พร้อมหรือยังครับ ที่จะร่วมเปลี่ยนแปลงโลกไปกับเรา หรือคุณจะหยุด
ลองให้โลกเปลี่ยนแปลงคุณ